พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงคือเก่าพี่น้องครับ ผู้ใดหาหนุ่มน้อยสาวน้อยอนาคตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับมื้อนี้มีแบ่งให้พี่ให้น้องนะครับ พ่อได้เลือกอยู่พี่น้องเฮานะครับเพิ่นสิเปิดจักตัวนะครับราคาสิเป็นจังไดมาฮู้จักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมพอไฮโลครับ มื้อนี้มีควายหนุ่มน้อยสาวน้อยแล้วก็สาวรุ่นอีกตัวหนึ่งกับแม่ลูกครับมีอยู่หารายการ
ครับ
สี่รายการ
สี่รายการหาตัวเนาะ
ครับผม
นะครับ
ก็เป็น ควายพ่อรุ่นพ่องามๆนี่ละ
ครับผม
ราคาจับต้องได้ครับผม
เอานะครับแต่ว่าราคานี่คือเกษตรกรเลยจับต้องได้
แม่นครับ
นี่นะครับวันนี้แบ่งให้พี่น้องไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อเอาที่อยู่ครับพ่อ
ที่อยู่บ้านสำโรงตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ก็089 618 1589ครับ เบอร์ไลน์ยังใส่ว่าท่านใดๆเฟซบุ๊กก็คือไฮโลฟาร์มครับ
ครับ
ไฮโลฟาร์มไอ้ฟาร์มเป็นลอลิงกะลั่นครับ
ครับผมผู้ใดอยากมาเบิ้งตัวควายนะครับอยากมาเบิ้งตัวจริงอยากมาเยี่ยมชมคอกเพิ่นฟาร์มเพิ่นนะครับ พิมพ์เข้ามาเลยพี่น้องเฮานะครับใน Google Map นะครับไฮโลฟาร์มแต่ว่าฟาร์มบ่ได้เป็นล้อเรือนะครับฟาร์มเป็นล้อลิง
ครับ
นี่นะครับพี่น้องเฮา เอารายการแรกเลยครับ
อันนี้คือรายการแรกครับที่เป็นควายอายุได้1 ปีพอดีวันที่1ว่างหันนี่ครับเป็นควายลูกพ่อเดียวกันคือตัวนี้เป็นตัวผู้
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวเมีย
ครับผม
เกิดจากพ่อผสมจริง เจ้าขุนเขาของไอ โอเวอร์แมนเจ้าขุนทรัพย์ของขุนเขาอันขุนเขาฟาร์มครับ
เจ้าขุมทรัพย์
ขุมทรัพย์
ขุมทรัพย์
อยู่บ้านหน้าเรื่องไอ้น้ำพองครับผม ของขุนเขาฟาร์ม
ครับ
คือพ่อของเขานี่ขุนทรัพย์นี่ที่เป็นลูกของเก้าเจริญ
ครับ
เกิดจากแม่สูง150กว่าเป็นพ่อใหญ่ได้แล้วไอเป็นตัวใหญ่เติบงามเติบส่งลูกเติบแล้วครับผม
ได้แชมป์พร้อม
นี่ ได้แชมป์ควายให้เบียดอยู่หนองคายที่อยู่สะไข่ปี 66อายุ2
ครับ
ปี
ครับพอเพิ่นเนาะเฮาเว้าเรื่องประวัติของพอครูนี่เนาะ
ครับ ประวัติของพ่อคู่นี้อันนี้
พอเพิ่นคือได้แชมป์เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ได้แชมป์อยู่งานหนองคายนะครับเป็นควายไฮบริดนะครับ
ครับ
นี่ แน่นอนบ่พี่น้องเฮานะครับ
นี่ละลูกของก็ได้ปีหนึ่งวันที่1ว่างั้นนี่ตัวนี้วันที่1แล้วก็เกิดก้อนตัวแม่นี่อาทิตย์หนึ่งเจ้าของเพิ่นว่ามันมีใบเกิดมี
ตัว ตัวนี้ก็อยู่ประมาณวันที่7ที่8เนี่ยเนาะ
ครับมันมีประวัติอยู่ไอ้อันในอยู่ไอ้ในไอ้เฟซเพิ่นอยู่ดอก
นะครับเกิด โอ้ยาว
ของ ขุนเขาฟาร์มเขากดเขาไปเบื้องรถ
ปาดยาว
ครับ แข้งขาใหญ่ให้ลูกเก่งตัวพ่อเขานี่
สูงเท่าไรล่ะพ่อเนี่ย
ตัวนี้130บวกครับ
แม่เพิ่นสูงปานใดครับ
ตัวแม่นั่นสูง145ครับ
เกิดจากแม่145เนาะครับเนาะ
แม่นแต่ว่าแม่เขาก็งามเติบอยู่เด้ราคา300,000กว่าพุ่นล่ะ ตัวผู้นี่132 33ครับ ตัวนี้เกิดก่อนเกิดวันที่1ว่างัน
ให้ว่าไข่เป็ดไข่ไก่เนาะครับเนาะ
ไข่เป็ดไข่ไก่
นะครับทั้งอายุทั้งความสูง
ครับอายุเกิด
แม่เพิ่นใหญ่ปานใดครับตัวผู้นี่
ซ้ำกันครับ
โอ้
แม่ปีมีราคาไก่เพิ่น300,000อยู่ เพิ่นบ่ขายเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่บ่ทันได้ตกน่อง
ยังอยู่
แต่ว่าตัวนี้ตกน่องแล้วของก็ได้เดือนกว่า
อ๋อ ครับ
ตัวนี้แม่เพิ่นบ่ทันตกน่อง
ครับ
ตัวผู้นี่
โอ้ ปาดโท
ตัวพ่อเพิ่นงามเติบเด้ เป็นควายงามเติบอยู่แต่ว่าเป็นสายไอ้ซอดไอ้มูลาน้อยนึง
ครับ บัดนี้พอให้แบ่งพี่แบ่งน้องจักบาทคู่นี่
คู่นี้ถ้าเปิดเป็นคู่ก็เปิดไว้อยู่55,000ครับ
55,000 บาท
แมน
คันแยกได้ครับบัดนี้
ถ้าแยกก็คือตัวละ29,000เลือกเอาครับ
เลือกเอาเลย
ราคานี่เป็นราคาส่งได้อยู่200 โลนึง
200 โล
ครับกันส่งหลายก็นั่นมันสิขาดทุนหลาย ที่แรกว่าสิเปิดถึงพอละพอมันพอดีก็เพิ่นก็เลยมาเอาไปแล้วว่างั้น
ครับ ตัวเดียวเต็มรถพื้นลือ
ก็เลย แม่นตัวเดียวเต็มรถใหญ่คักอยู่
ปาด
ให้ว่าถ่วมหัวรีบแล้วพอแล้วงามใหญ่แล้วก็งามซ้ำเด้
ครับ ไอ้ผู้เพิ่นไปขอแบ่งน้ำเฮานี่มักหลายมักควายหลายจะว่าเรื่องเอาถ้วย
บ่เอาหัวถ้วย
บ่ฮอดถ้วย
ให้ว่าเป็นตัวงามเติบอยู่พอเพิ่น
ใหญ่พี่น้องเฮาใหญ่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 คักนะครับผมมาเห็นตอนเพิ่นเอาขึ้นพอดี
งาม ใหญ่ ที่แรกว่าที่เปิดพ่อลูกกันละ
โอ
เพิ่นก็เล้ยมาขอแบ่งไป
ย แสดงว่าพอให้ไปยกคอขึ้นมาเลยเนาะ
ยกคอกมา3 ตัวครับก็เหลือแม่เพิ่นเอาไว้ให้หัน2 แม่
อ๋อก็คือได้ลูกกับพ่อมา
เพิ่นก็บอกว่าสิขายดอกพ่อเพิ่นซื้อมานั่น500,000ตั้งแต่ตอนอายุที่เขา2 ปี
ครับ
แต่ว่าลูกออกมาตัวใดนั่นเพิ่นก็เลยเครียดว่าพ่อค้าเอาไปว่าแต่ลูกตัวอื่น เพิ่นเลยบ่ได้แจ้งเกิดจักเทียเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าโอ้ยบ่เอาไว้ดอกเสี่ยงเดาว่าซั่น เพิ่นก็กดเบิ่งได้ครับขุนเขาฟาร์ม
ครับ
อยู่บ้านนาเรื่อง
ครับ
อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
เนี่ย
พ่อเขาพ่อของอัน2 ตัวนี่ล่ะ
ครับพี่น้องเบิ้
เป็นควายใจลูกเก่งอยู่
ง มาเบิ้งตัวนี้ขนาดสนเข้าไม้ได้พี่น้องเฮาเนี่ยมาเบิ้งตัวเมียซะก่อนนะครับเบิ้งยาวครับว่าพี่น้องเฮา ป๊าดตัว
หน้าเขางามตัวแข้งขาใหญ่
หัวโหนกนุ่นตัวนี้พี่น้องเฮานะครับถ้าเอาไปปั้นสนามประกวดเดินสนามประกวดตัวนี้คือตัวที่กรรมการมักเลย
ครับ
ถ่ายได้เนาะพอเนาะ
ถ่ายได้ครับกระดูกได้
ถ่ายได้ข้อยกข้อกายดี
แมน
หัวโหนกนุ่นเพิ่นบ่ได้จับยกเด้พี่น้องเฮาเบิ่งมือเพิ่นเด้อสังเกตเบิ่งมือเพิ่นเด้อเพิ่น
บ่ครับ ควายเลี้ยงธรรมชาติสำเร็จนี่ แท่งดังกับว่าท่านได้โดนตัวนี้ตัวมันมีตัวหนึ่งตกน้องได้เดือนกว่าตัวหนึ่งยังท้องอยู่แม่มัน
ตัวนี้นี่ให้ว่าคันบ่บอกว่าเป็นไอ้พ่อเพิ่นเป็นลูกผสมนี่บ่ฮู้เลย
บ่รู้ครับ
เนี่ยเบิ่งในเปียงพี่น้องครับเพิ่นเบิ่งยกดีครับว่าพี่น้องครับป๊าดตัว
เครื่องเรานอนน้ำบวกเดียวตัวเอามาอยู่นี่ท่านพ่อทิศเรากำลังดีเป็นเปลี่ยนสีไหม เปลี่ยนสีเหรอ
เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บพี่น้องครับพุ่นน่ะ
กล้วยบ่ได้จับได้ใบเด้กล้วยธรรมชาติ
เบิ่งในเปียงเบิ่งเนี่ยเบิ่งพี่น้องครับยกดีบ่เชิดดีบ่เบิ่ง
หัวอาหารบ่กินครับการกินหัวอาหารนี่ขี้บาทขี้บาทให้เลย
โอ้
อยากให้กินอยู่แต่มันบ่กิน
ก็ถือว่าเฮาบ่ยังบ่ทันหัดเนาะครับเนาะ
กะเทไว้อยู่มันบ่กินจักเที่ยก็มาอยู่นี่ 3-4 มื้อละ
50,000เท่าไหร่ครับครูนี่
55,000ครับ
55,000 บาท
รับประกันไงครับเพราะว่าพอแล้วไงครับ
แม่ก็เห็น
แม่ก็เห็นครับแม่ก็เห็น
พอนี่ก็คือเอาเป็นว่า สูสี170นะครับ
แม่นพอ
สูสี 170เด้อพี่น้องเด้อ
เขาก็ได้ฟัน3คู่
ฟันแท้3คู่พอเพิ่น
แม่น
นะครับแล้วไปเบิ่งเลยครับพี่น้องเฮาน่าจะมีช่อง YouTube ยังไงเพิ่นไปถ่ายอยู่ เพิ่นได้แชมป์ควายให้บิดเนาะครับเนาะ
ครับเราซื้อว่าไอ้ขุมทรัพย์
ครับ
แต่ว่าเจ้าของฟาร์มซื้อว่าขุนเขาฟาร์ม
ครับอ๋อขุนเขาฟาร์ม
ห้วยซื้อว่าขุนทรัพย์เป็นลูกของพ่อเก้าเจริญ
นี่ ถวยพอเพิ่นก็อยืนเฮานี่
อยู่นี่ครับถวยกับนี่
เพราะว่าอันผู้เพิ่นซื้อไปคุ้มฝูงหันเพิ่นพอใจตัวควายหลาย
พ่อใจตัวคุ้ยหลายบอกว่าไว้แต่ท้ายน้ำลูกมันเนี่ยบ่ฟังเลยเอาไปเลย
<laughs>
ไอ้ยูทูบก็ได้เห็นอยู่ดอกว่างันนี่
เห็นครับผมได้ถ่ายไว้อยู่ครับ
ถ้าอิสระก็เห็นอยู่ดอกได้ท้ายไว้อยู่ดอก
เนี่ย ถ่ายไว้ตอนขึ้นรถแล้วมาทันพอดีตอนเพิ่นขึ้นรถแล้วพี่น้องเฮาเอาแยกก็คือ29,000
29,000เลือกเอาครับ
ครับยกก็คือ55,000 บาท
ยกก็คือ55,000ต่อรองเอาครับ
โอ้ยกขักตัวเมียนี่
ขนาดว่าจับว่าใบเด้เว้ย
พ่อ จุงไปบ่นี่พ่อจุงไปขอเบิ่งไทยบ่นี่ตำนี้ไม่ได้ครับเนาะ
รับประกันให้เยอะครับ
มีหางดอกหางแซมยังบ่
บ่ครับรับประกันตำนี้ให้ครับ
นั่น ตำนี้นี่เฮารับประกันจักปีก่อน
2 ปีครับ
2 ปี
ปี3เพียไปเก็บบังไม้แม่งนอก
<laughs> โอ้ โอ้ตัวโอ้ตัวผู้นี่ใหญ่ก็ตัวเมียหลายเด้อพ่อเนาะ
32 33ครับ132 33ปีหนึ่งมันได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าพันแล้วครับ
ดูกมันไหมดูกมันไหม ดูกมันไหม
ลูกไงเด้
ดูกใหญ่เนาะ
แล้วก็ลูกพ่อนี่มีแต่ตัวดีๆเด้
เดี๋ยวมาถ่ายมุมนี้พี่น้องเบิ้งนะป้าดตัว กระดูกใหญ่นะครับแล้วลำยาวมัดสุดตัว ร้อยดีพร้อมพี่น้องเฮา
เป็นข้วยลอยๆเป็นข้วยหัวเบาดีพอเราก็เป็นข้วยหัวเบา
พุ่นน่ะตัวเมียแห่งคักนะครับตัวเมีย ยกเธอเลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ โอ้ได้การเอา29,000แยกเอานะครับยก 55,000เนี่ยมักผูมักเมียเลือกก็เลย
ครับ แม่งามเด้เกิดจากแม่ที่สวยงามเติบยี่ลีพุ่นละแม่
เกิดจากแม่ที่สวยงามเราเกิดจากพ่อได้แชมป์พร้อม
ครับ
เนี่ยมีถ้วยรางวัลการันตีของพ่ออยู่กับเฮา
ถ้วยก็อยู่นี่
เจ้าของเพิ่นบ่ทันขึ้นมาเอา
<laughs> ว่าท่านได้มาเอาอยู่ย่านขืนคุ้ยขึ้นได้
ยัง
เฝ้าเอาคุ้ยเลียนไปเลยเอื้อนน้ำกลกับว่าท่าน
โอ้นี่พี่น้องเฮา ไปมึงตัวต่อไปเฮาตำนี้บ่มีส่งฟรีให้200 โลเด้อพี่น้องเด้อ
ครับรับ
รับประกัน2 ปีตำนี้นะครับ
ประกัน2 ปี
ไปยำมันแนมนี่แหละ โอ้งามตัวนี้ ป้าตัวมีตัวดากดี เอาพี่น้องครับบาทเนวเบิงรายการที่2นะครับรายละเอียดมาเลยครับ
รายการที่สองนี่แม่นี่เป็นลูกของเงินอุทัยครับ
ลูกสาวเนาะ
ลูกสาวเงินอุทัย
ลูกสาวป๋าเงินอุทัย
ครับความสูงอยู่139ประกัน138บวกครับ
จักเดือนครับ
เพื่อได้15 เดือนครับ
15 เดือนกับความสูง139บวกลบนะครับ
แม่นครับ ครับเพราะท่านเป็นเสียกบันไดดอก
138เป็นประกันให้พี่น้องเฮา
ครับ
โอ้ตัวนี้ไหม
เป็นลูกของเงินอุทัย บ่มีใบเด้อที่บอกไว้ก่อนแต่ว่ายังเอามาจากหม่องหลักแหล่งที่ดีอยู่ เป็นหลักแหล่งที่เชื่อถือได้อยู่
ครับ เบิ้งคิงพี่น้องเฮาพุ่นนะ
อยากรู้ประวัติก็โทรมาสอบถามเบิ่งว่าเอามาแต่ไส
ครับ
ก็สิบอกโทรคุยกันกับเพิ่นเอาเลยก็ได้คันผู้ดีมัก
กับเจ้าของเก่าว่าแท้บ่แท้เนาะ
ครับ
นี่นะครับลูกสาวป๋าเงินอุทัย15 เดือนดีครับ
15 เดือนครับ
15 เดือนนะครับสูง138นะครับ
139ประกัน138ครับ
ประกันให้138พี่น้องเฮาเป็นควายที่อ่าง
ครับ
หลังดีนะครับท้ายดีหางดีแล้วขาใหญ่
เลี้ยงง่าย ครับ
พุ่นมาเบิ่งหน้าตาเพิ่นครับบัดนี้ทางเขาเปิดกว้างเด้อพี่น้องเด้อ
เขางามเขายังกลมเลี้ยวอยู่
เขากลมริบนะครับเขางามสวยทางเขาเปิดกว้าง
เอิกไง
โอ้แข้งขาผมมัก
กินเก้งเลี้ยงง่ายเพื่อนนี่ ครับ
ถ่ายเบิ่งครับบัดนี้ไว้ให้จูงพุ่นเลยผมขอเบิ่งถ่ายบัดนี้ เราจะมาฟังราคาพี่น้องเฮานะครับ เงาหางไงพี่น้องครับพุ่นหางแง่โอ้สิเงาออกอีกหลายอยู่นี่พ่อเนาะ
ครับมันเป็นกล้วยหน่อยอยู่
ครับหางสวดผู้รู้ใช่ไหมเบื้องท้าย
ยังว่าท่านได้เป็นเสียกบันไดเนาะ
พุ่นพี่น้องเฮา เบื้องแข้งเบื้องขาท้ายเทยเงาหางพี่น้องครับ รายการตัวนี้พ่อให้เปิดได้บาทครับ
เปิดไว้55,000ครับ
โอ้ยเนาะ
ส่งได้ทั่วไทยแล้วก็กล้วยตัวนี้เลี้ยงง่ายแล้วก็นิสัยดีครับ
โอ้ยชิงไหม
กินเก่ง ประวัติชัดเจนดีมีที่ไปที่มาอยู่
เชื่องได้พี่น้องเฮา เชื่องเชื่องเชื่อง ในลักษณะแบบนี้เชื่องนะครับเบื้องเนี่ย
โอ้กล้วยตัวนี้
โอ้โทษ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  เอาทวนเด้อพี่น้องเด้อลูกสาวป๋าเงินอุทัย15 เดือนสูง139บวกลบนะครับประกันให้138นะครับ
ครับ
นี่เลยพี่น้องเฮา
รับประกัน
50,000เท่าไหร่ก็ให้
55,000ครับ
55,000 บาทราคาห้อง
ราคาห้อง
ต่อรองเอา
ครับรับประกันตำหนิทุกอย่าง
นั่น เบิ้งนะเบียง
ใหญ่ใหญ่บ่อังละเพิ่นนี่คิดว่า
อุ้ย แน่นอนบ่พี่น้องเฮา ได้การบ่
ไปได้ตระกูลของเงินอุทัยไปก็ถือว่าเก็บเป็นแม่บอกไว้โหลดกันเดี๋ยวไปเลี้ยงนี่เลย
ครับ
คือมันแต่ก่อนอยากได้แห้งหลายก็บ่มีปัญญาซื้อเพิ่นเนาะ
หายากดีน้องครับเนาะ
หายากมันบ่มันราคามันสูงครับ
ครับ
ถึงตระกูลเราก็สูง
เดี๋ยวนี้ก็แหงคนแหงบ่ค่อยออกมาขาย
ครับ
แหงยากก็ไปอีก
มันเป็นตระกูลที่เป็นแม่บอกได้อยู่มันใจลูกเก่ง
ครับ คุณนะตัวนี้
แต่ว่าเต็มควาย147บ่ขาดดอกเนาะพ่อเนาะ
ผมว่าบ่หลุดหรอก150
พูดนะพี่น้องเฮาเบิ่งในเพียง
มันเป็นควายอายุหน่อยๆนึงไหม
ชิงดีเด้อพี่น้องเด้อชิงดีนะครับต้นโตดีลำชิงดีเลย
มันทัดหลังกว้าง ที่เป็นควายอ่างๆ
สวยตำนี้บ่มี
เพราะว่า รับประกันตำนี้ให้ครับ
ส่งฟรีให้ไกลไปเลยครับ
ส่งฟรีให้ทั่วไทยครับ
ทั่วไทยเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
เบิ่งพี่น้องเฮาพูดเบิ่งในเพียง ป๊าดโถเชียงใหม่เชียงรายกลับไปสิไหม
ไปครับ คันมันบ่ได้กำไรก็ขอเพิ่นช่วยค่ารถเพิ่น
เนาะ
แม่น
<laughs> นี่พี่น้องเฮาเอา
ก็ที่ว่าสั้นประกัน200โลส่ง200โลยามใดมันมีแต่400 500โลเนาะ
ครับ
ก็หาเรื่องเทื่อขาดทุนเพิ่นมักนำก็ขอค่ารถเพิ่น ช่วยกัน
ครับ
คันอยากได้นำกันเหมือนว่าสั้นก็บ่ได้แม่นบ่สั้น
ก็บ่บักใดบักนั้นเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้บ่บักใดบักนั่นครับ
น่ะนี่เนี่ย
มักกะทั่วมาสอบถามเบิ่ง
ผมมักดูเพิ่นนะครับ
กล้วยออกมาจากมองดีเติบอยู่ดอก
ขวดหน้าตาเพิ่น ไปตำนี้รับประกันให้2 ปี
2 ปีคือเก่าครับ
ครับบ่คือบ้านคือเมียงเพิ่นผู้นี้รับประกันที่พอให้นะครับหนึ่งเดียวใน 3โลก
ปี3 เพีย ปี3เพียเมียอะไรหนีเพียได้ไปเก็บอันหมักไม้แมงนอก
เอาพี่น้องครับบาทเนื้อเบิงชุดสุดท้ายของรายการนะครับ ได้ผูกข้อลูกไว้บัดนี้ยันลูกไปนอนตม
ยันลูกมันเลียนหนียันไปนอนตุ่มเจ้า
เอาละเดี๋ยวมาเลยครับ
ควายแม่นี่มันเป็นควายลูกค้า เพิ่นเอามาแลกเอาควายอยันนี่แหละครับเอาตรงๆเลยคือ
ครับ
มันเป็นควายเพิ่งได้ลูกตัวแรก เพิ่นซื้อทองมันมาซื้อ65,000เขาว่าทองบักสร้างอุดรว่าซั่น
ครับ
แต่ว่า ผมเบิ่งแล้วก็เลยว่าสิบ่แม่นสายสร้างอุดรดอกสิเป็นสายของเบิ่มจักสิเป็นลูกตัวใดอันนี้เว้าตามความเป็นจริงเนาะ
ครับ
คือก็พิจารณาเบิ่งเอา
นี่จะไปเพียงผมยังจ่องกล่องใส่นี่แหละ
ครับ
ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับ
คือ พิจารณาเอาผมก็บ่กล้าการันตีว่าเป็นลูกพ่อใดแต่เจ้าของเพิ่นซื้อมาแท้ๆนั่นก็บ่รู้ว่าเป็นลูกพ่อใดแต่ว่าเขาว่ามันสร้างอุดรนี่ซื้อ ของอายุได้สิเขา6 เดือน
ครับ
แม่เราของก็ได้ลูกตัวแรกสูง144ประกัน143ครับ
นี่นะครับเบิ่งความหึกของลูกนะครับน้ำนมดีได้พ่อให้เนาะ
อันนี้คือรายละเอียด ครับ น้ำนมดีครับแม่เป็น
เบิ่งได้เพียง
แม่ท้องว่างอยู่เด้อลืมบอกว่า
แม่ท้องว่างเด้อพี่น้องเด้อคือผู้เฒ่าที่เพิ่นเลี้ยงนั่นก็สิบ่ก็สิถือว่าเป็นมือใหม่เนาะพ่อให้เนาะ
ครับ เป็นมือใหม่ครับ
ครับเป็นมือใหม่บัดนี้เพิ่นเลยเอาควายคู่นี้นี่มาแลกควายพ่อให้ซั่นติ
มันก็ดีเป็นสัน แม่นเอามาแลกกับแม่ม่านผมแม่ที่
โอ้
แม่เป็นลูกเบิ้มที่ผมเปิด150,000กับลูกเพชรลำโขง
อ๋อที่ผมถ่ายในคลิปก่อนพุ่น
อัน แม่นอันคลิปเมื่อกี้นี่ครับคลิปว่างหัน
อ๋อนี่นะครับพี่น้อง้เฮา
อันนี คือเว้าไปตามความเป็นจริง
ครับ เอาตรงๆเลยคือตัวนี้เป็นควายลูกแรก
ครับ ตาม
ลูกยางน้ำกลนนี่พี่น้องเบิ่งเอาว่ามันสิเป็นลูกผู้ใด เนี่ย
ครับตามสายตาผมก็ว่า
แต่ว่าตัวเมียสิพ่อ
ตัวเมียครับตัวเมีย
ลูกตัวเมียเนาะ
ครับสายตาผมก็ว่ามีเป็นเสียเบื้อมเป็นสายเบื้อมอยู่เบื้องลักษณะแต่ว่าก็บ่การันตีให้เบื้องเอา
ครับ หนึ่ง ได้ ความหึกได้เนื้อหนังได้แข้งขาใหญ่หัวหมูๆเลยพี่น้องเฮาพุ่น
ครับ ท้ายก็ดีเด้ลูกเรา
นะครับ แล้วเกิดจากแม่ที่ใหญ่แม่ก็คือสูง144ประกันให้ 143นะครับลูกแรกพร้อม
ครับ เป็นกล้วยลูกแรก ลูกแรก ผู้เพิ่นซื้อมาก็บ่รู้ว่าลูกตัวใดเพิ่นซื้อมาเพิ่นซื้อม่านมาเนาะ
ครับ
เขาเจ้าก็ว่าลูกสร้างอุดรโอ้ม่านสร้างอุดร
ผู้ขายให้แต่สมัยได้จี
แม่น บาดนี้
นี่พี่น้องเฮาเบิ่งเอา
ผมก็เลยเบิ่งตามด้วยสายตาผมนั่นก็
ครับ
เลยคิดว่าก็สิบ่แม่นสร้างอุดรดอกสิเป็นสายของเบิ่มอยู่ เพราะว่าเบิ่งลักษณะแล้วนั่นคือเบิ่งเอาเพราะว่า บ่กล้าการันตีได้
ครับ
ให้เบิ่งเอาพิจารณาเอา
ครับ
เบิ่งไทยเบิ่งหยังแล้ว
5 เดือนติพ่อให้
5 เดือนกว่าที่เขา6 เดือนแล้วว่า
5 เดือนกว่าสิเข้า6 เดือนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ลูกเพิ่นนะครับลูกตัวหนา
ท้ายเก่งตัว
ตัวเก่งนะครับ
ท้ายดีเด้
ท้ายหนังแล้วก็หัวหมูๆเลย
เป็นแต่ใหญ่อยู่ลูกเรามันลูก
หน้าเขาแม่นะครับสวยลูกแรกพร้อมนะครับ 143 144 นะครับ
ครับ ลูกตัวใดก็สร้างหัวถ้าเป็นแต่ใหญ่อยู่ว่าซั่นดอก
บัดนี้ราคาเดี๋ยวพ่อให้บัดนี้
ราคาก็เปิดบ่หลายเด้ครับมันเป็นแรกมากก็เปิดไว้55,000ราคาต่อได้อีก
เนี่ยจังซี่แล้ว
เบิ่งท้ายลูกเรา
ลูกเลี้ยงง่ายขึ้นมากก็สิแม่ติดท้องมานี่ก็ขายแต่แม่ก็สิบ่ได้ดอกเลย
ผมก็ว่าซั่นล่ะเพราะว่าลูกเราบ่แม่นลูกขี้ไล่เด้นี่ที่ไปมองขามบ่ได้เด้
เบิ่งนี่ โอ้ลูกสร้างบ่ชิงบ่มาดีปานนี้เด้ลูกสร้างเนาะลูกสร้างได้แต่ขาซั่นเด้
ที่เป็นสายเบิ่มว่าผมว่า ก็จะ
เอาเบิ่งเอาพี่น้องเฮา
ครับเบิ่งเอาพิจารณาเอาแต่ว่า
เบิ่งเอาอันนี้คือ พอให้เล่า นำเรียนพี่น้องแบบเจ้าของเก่าเพิ่นเว้ามาเลย
ครับเอาความเป็นจริงคือเพิ่นเว้ามาจังซั่นผมก็เว้าตามความซื่อให้ฟัง
ครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อเอาแบบจังซี่เลยพี่น้องเฮา นะครับบ่ต้องคิดมาก
ครับ
เนี่ย
แต่ว่าลูกตัวใดก็สร้างสิ่งใหญ่อยู่
ใหญ่ๆครับ
ครับบรรทัดหลังเราก็กว้างท้ายเราก็เก่งไหม
พี่น้องเบิ่งหางเด้อพี่น้องเด้อ
หางก็ดีจ้ะ
จับสูงนะครับจับสูง
ครับ
ผัวเลิกลามดีนะครับเนื้อหนัง
ค่อย 5 เดือนกว่าซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
โอ้ได้การพูน
แม่ก็ขาใหญ่ดีได้แม่
โอ้น้ำนมแม่ดีคักอยู่นี่เนาะ
ครับ อันนี้เฮาว่าได้ไปแอบอ้างว่าลูกพ่อนั่นพ่อนี่
ครับ
คือบ่มีใบบ่มีหยังมาเฮาก็บอกตรงๆไปเลย
นี่พี่น้องเฮานะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง คือยังผมว่าล่ะพี่น้องเฮาคือยังซุ่มผู้เฒ่าใหญ่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้านะครับ ให้เบิ่งด้วยสายตามักจังซื้อ
ครับ มักจังเอาจังต่อเอา
ให้งามเจ้าของบ่แม่นให้งามกองเชียร์
ให้ว่าคือหนึ่ง ผมสิบ่เน้นเรื่องใบอยู่แล้ว
ครับ
คือใบนี่ถ้าเว้าตามหลักความจริงเนี่ยมันเอาใส่ก็ได้ดอก
ครับ
คันเว้าแบบว่าใบซื้อใบตัวมันมีอยู่ดอกแต่ว่าเอานี่อันนี้เว้าตามหลักความเป็นจริง
ครับ
คือให้เฮาเบิ่งด้วยสายตาเฮาเอา
ครับ
มันบ่จำเป็นต้องว่าที่พ่อดังๆดอกควายที่มันเป็นราคาเป็นล้านอยู่ก็ได้ ให้เฮาเรียกเอาเบิ่งเอา
เอา แต่เพิ่นไปผสมมา 20,000 30,000 ออกลูกมาก็ได้ขาย 2-3 หมื่นอยู่เด้ล่ะ
ก็
ก็บ่ได้ว่าขายแสนขายล้านคือเพิ่นเด้
แม่น
ถ้าลางเที่ยก็ได้นะครับ
ก็คือกันกับคนนี่เบิ่งบ่เป็นก็ที่ว่าควายงามกับควายยักษ์นี่มันต้องแยกแยะเด้
ครับ
ควายงามบ่จำเป็นต้องว่าสูงว่าใหญ่ดอก
ครับคือความงามมันงามในตา
ครับคือพวกดาราพวกนางงามไปสิละ
ครับ
แล้วก็ควายยักษ์ก็คือควายยักษ์เด้
ครับ
ควายยักษ์นี่คือมันบ่งามดอกแต่ว่ามันเป็นสายพันธุ์ของเขา
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าราคานี่ก็เป็นราคาพ่อเลี้ยง
ครับ
เลี้ยงไปบ่ขาดดอกตัวละ 20,000 กว่า
ตีเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
ตีเดี๋ยวนี้คือตัวละ20,000กว่าเนาะ
20,000 กว่าบาทบ่ขาดครับแต่ลูกเนี่ยเพิ่นก็มีผู้ขอแบ่งอยู่20,000ผมเลยว่ากันขายไปแล้วมันก็แม่มันก็มันบ่มีแนวอ้างเนาะ
ครับ อันนี้กินนมตาบๆให้เบิ่งอยู่ไหมตี
มันก็ แม่นมันน้ำนมมันดีซ้ำนี่ก็ถือว่าพ่อเลี้ยง
ครับ
ดีก็สิซื้อควายบ้านๆเฮาไปเลี้ยงเอาเนื้อซื้อ
อันนี้ สำหรับสายตาผมเนาะพี่น้องเนาะกับว่าแมัน เว้าชี้นำหรือว่า ชักจูงให้ซื้อคือหยังนะครับแต่ว่าให้พี่น้องพี่น้าเอา
เบิ่งเอามักจังซื้อ
นะครับแต่ว่าก็อ่านว่าเฮาเลี้ยงไปเฮาได้ขายจังใดกับพี่น้าเอานะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือพอให้ห้อง50,000เท่าไหร่ครับผู้นี่
ห้อง55,000ครับ
55,000นะครับ
สองหัวใจ
นั่น
ต่อไปมักพอใดก็ใส่เอาก็น้ำนมมันดีสิ
ให้ไปพัฒนาน้ำเจ้าของเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แล้วทุนมันบ่หลายเอาง่ายๆซะไป
ทุนบ่หลายน้ำนมมันเนี่ยซ้ำนี่ก็ถือว่าผ่านแล้ว นี่ดีแล้วเฮาเห็นแม่มันบ่ได้แอบอ้างว่าเกิดจากแม่สูง150 147 48แม่ก็ซ้ำนี่ล่ะครับแม่ก็ซ้ำนี่ล่ะเบิ่งเอาโลดมันยังบ่คือยังตัวกัน
เห็นแม่จังสิเนาะ นั่นพี่น้องครับเอาแต่ว่าแยกมาไหนเนาะพ่อเนาะ
แยกบ่ได้เด้ลูกมันมีผู้ให้อยู่ได้20,000แต่ว่าคันแยกก็สิขายแม่ก่อน
มันกินนมอยู่นี่ตี
ครับก็กินนมก็คันได้แม่มันได้ว่าง40,000ก็สิขายอยู่
เนาะพี่น้าเอาแต่ว่าอยากได้พ่อใดเอาไปทับไปผสมเอาพี่น้องเฮานี่เพราะว่าเบิ่ง
ครับ แล้วก็นุ่มอยู่ดอกแม่เรา
นมอยู่พี่น้องเฮาก็ดีก็ซื้อคอรอแค่แลไอ้30กว่าอันนี้ก็40กว่าเนาะความสูงเนาะ
144ประกัน143ครับ
พุ่นน่ะแล้วสดพร้อมปากใหญ่ดังใหญ่หัวโหนกนุ่นนะครับชิ่งดี
แล้ว สด หน้าเราเป็น
ผิวเหลืองนะครับเหลืองทั้งแม่ทั้งลูก
ข้วยหน้าไม้ดี แม่น
พี่หน้าเด้อพี่น้องเด้อเว้ายาวจักน้อยนะครับคู่นี้เพราะว่าที่ไปที่มาเจ้าของเก่าเพิ่นแจ้งมาแบบนี้เนาะพ่อเนาะ
เพิ่นเว้ามาจังซี่ผมก็เว้าไปตามเพิ่นเว้าครับ
ครับนี่แล้วราคาบ่ได้เวอร์วังอลังการนะครับตัวควายกับซ้ำเห็นราคากับจังหูจักนะครับเนี่ยว่าขี้ไล่ได้พี่น้องเฮาเนี่ยบ่ได้เบียงยืนคู่กันแล้วพุ่น
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมา 60,000 กว่าพุ่นเด้
ได้การอยู่ได้คู่นี่เนาะ
ท้ายมันดีลูกมันบ่หยังมันเป็นตัวกว้างตัว
โอ้ยบ่ได้เบียงพุ่นน่ะ พอให้ไปยืนขางเหมือนกันครับถ้าเทียได้หน้าปกงามๆ ขางพุ่นนะครับขางข้างนั่นละ นั่นละนั่นละนั่นละ นั่นแล้วนั่นแล้ว เบิ่งในเปียงพี่น้องเฮานี่แม่ โอ้ได้คู่นี้ไปถือว่าได้การได้พี่น้องเฮา50,000กว่าบาทกับห้องซื้อๆแม่ตี
ห้องนี้ซื้อครับราคานี้รับประกันตำหนิมาทุกอย่างแล้วก็ส่งได้ทั่วไทยครับ
พุ่น เป็นไดส่งในไทยตีราคานี่
แม่น ส่งได้ทั่วไทย
เอาค่ารถไปเชียงใหม่มันหมื่นกว่าไปเลย
หมื่นกว่าก็ดีขอเพิ่นเอาเองละ
ดีควายเอาอย่างจี
ครับแต่ว่าเปลี่ยนช่วงนี้พักไว้ก่อน
หลาย
เปลี่ยน3ไฟแล้วมันโอ้หลายเกินไปแล้วก็มีแต่ขาดกับขาด น้ำเปลี่ยนขั้วไปเห็นตัวเนาะ
คลิปนี้ขอเบียกการพักสักก่อนการเปลี่ยนเนาะ
การเปลี่ยน ครับเบื
แลกเปลี่ยนคลิปนี้คือขอพักสักก่อน
อไว้ก่อนให้อันโอกหันลิ้นก็ดีโอก
โอ้หันลิ้น
โอกหันลิ้นก็ได้
เอาเฮ็ดได้ที่ให้แล้วนี่
การเปลี่ยน เอามันเฮ็ดได้สักอย่างแล้วมันยันไหมเนาะ
ที่
ย่านเหรอได้คำว่าเปลี่ยนได้
<laughs> โอ้ยบือตัวเนี่ยมาเบาเอาทุกตัวเจ้าของให้เพิ่นรับประกัน2 ปีเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ 55,000 บาทชุดนี้เนาะ
ครับ
นี่นะครับ ราคายกแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับแม่สูง143 44นะครับ
ลูกแรก
เป็นไดพี่น้องเฮาชิงดีบ่คุณ
ถ่ายดีไหม
พี่น้าเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เก่ง
เอาพี่น้องครับมักตัวใดสนใจตัวใดให้พี่น้องโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นนะครับ อีกรอบนะครับเบอร์โทร
ไอ้เบอร์โทร 089
ครับ
618
ครับ
1589ครับ
ครับ
พอไฮโลบ้านเลขที่ 40 หมู่ 12 บ้านสำโรง
ครับ
ตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผม
เฟซก็คือไฮโลฟาร์มครับ
อยากเข้ามาเบิ้งควายในฟาร์มในคอก
ครับ
ปักหมุดมาได้ไฮโลฟาร์ม
หรือบ่มักตัวนี้ก็เขามาเบิ้งในฟาร์มมาเยี่ยมมาชมเบิ้งเพื่อว่ามีตัวอื่นถือใจก็คุยกันได้อยู่มันมีอยู่หลาย30 กว่าตัว
30 กว่าตัว
ครับ
เป็นแม่ลูกก็มี
แม่ลูกก็มีควายสาวรุ่นๆพันธุกรรมดีๆที่ผมคัดไว้อยื่นนี่ก็หลายเป็น10พุ่นแล้วครับ
พอให้เดี๋ยวพี่น้อง FC เพิ่นผมลืมพี่น้อง FC เพิ่นโทรหาผมว่าใส่สละหาควายแม่สาวหน่อยสูง140กว่ามีบ่ว่าซั่นว่า
มีครับเป็นควายยักษ์อยู่นี่มีอยู่4ตัว
แน่ยังสุ่มอยู่ติ
ครับเป็นสายพันธุ์ยักษ์145มีอยู่4ควาย16 17 เดือน
มีสี่แม่เนาะ
มี4แม่ครับควายสาวฟันนมรุ่นๆควาย16 เดือน17 เดือนแล้วแต่ว่ามันสูง145
ตัวผู้ได้ครับมีบ่
ตัวผู้นี่ก็มีอยู่มันยังบ่ได้เป็นถึงว่าเป็นควายยักษ์ครับ คือเป็นควายรุ่นๆเป็นควายพ่อเป็นพ่อคุ้มฝูงหรือเป็นควายจับสัตว์นี่แหละ
อ๋อแต่ว่าผู้ใดอยากได้แบบใดให้มาเบิ่งเอา
ครับตัวละ 2-3 หมื่นนี่แหละแต่ว่าอันนี้เป็นเกรดเอเลยก็มีอยู่แต่ว่าตัวหนึงอยู่นี่มันหลายเลยบ่อยากว่า
ครับ
แสนกว่าบาทก็เขามาชมเอา
มีทุกราคา
มีทุกราคาครับ
ครับเรามีทุกรุ่นพร้อม
มีฮอดตั้งแต่ราคาหลักหมื่นแล้วโอ้หลักพัน
หลักพันซ้ำไหนเริ่มต้นเอา
เริ่มต้นตัวละ 3-4 พัน มีหลายตัวอยู่
หลายตัว
จนฮอดหลัก 300,000 400,000
เอามีทุกหลักมีทุกราคามีทุกแบบ
เริ่มต้นแต่ 3,500 ขึ้นไป
นั่นนะครับ
มีอยู่4-5 ตัวอยู่เด้
เอามาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้องบหน่อยทุนหน่อยอยากได้ตัวละ 3,500 มาเรียกเอาอยู่น้ำพายเด้อพี่น้องเด้อ
ออกแม่มาแล้วเป็นเดือนแล้วเดือนกว่าแล้ว
นั่นกินหญ้าเก่งแล้ว
บ่มีห้องกินอย่างเดียวกินเปียงแล้วก็เสียวออกที่เลย <laughs> กินเปียงเกินไปพอด
เอาพี่น้องครับจังไดโทรมาหาพ่อให้เด้อนะครับรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างโทรมาหาพ่อให้นะครับสำหรับมื้อนี้พ่อไว้สำนีสำหรับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ย่างนะครับย่างให้พี่น้องเบิ้งนะครับเดินยาวๆเลย
มาแล้วมา
เดินเลยเดินเลยให้พี่น้องเบิ้งทางยางเพิ่นจังน้อยแต่ว่าหูเขาด้วยครับเนาะ
หูอยู่
ไปล่ะไปเฮาบ่ได้ย่างให้เพิ่นเบิ่งว่าหันไปล่ะย่างย่าง
ลูกเล่าสีก็งาม
สีงามทั้งแม่ทั้งลูกดอกเล่าเบิด
ไทยก็งาม
โอ้หัวบักใหญ่ลูกไหมป๊าดโถ
ขาใหญ่ได้แม่แล้วก็ขาใหญ่ได้
เนาะฮึกนะครับลูกนี่โพดแล้วให้ลูกนะพูดนะโอ้ยหางไปลาดฟาดเลย